สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลำคนบุรีรัมย์พลัดถิ่นนะคะ ช่วงนี้มาทักทายกันแบบไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าป่วยและมีอาการไข้หวัดมีเชื้อไวรัสโควิดในร่างกายนะคะ ก็เลยนำเรื่องราวของตัวเองมาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาถ่ายทอดให้ได้เห็นได้รู้กันนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมกันนะคะ
ช่วงนี้เวลาบ่ายสองกว่าๆนะคะ รู้สึกว่ามีไข้ขึ้น <coughs> อีกแล้วนะคะ ปวดเมื่อยตามร่างกายและอ่อนเพลียมากเลยค่ะ หิวก็หิวนะคะ ปวดหัวหนัก อยากกินของแซ่บๆนะคะ ก็เลยมาแกะผักกาดกระป๋องนะคะ ผักกาดกระป๋องแล้วก็มีพริกนะคะ จะม้วน จะเอาใบผักกาดกระป๋องดองเนี่ยมาห่อกับพริกแล้วก็กินนะคะ ว่าจะลุกไปตำแครอทกินก็ไม่ไหวค่ะ ไม่มีแรงนะคะ ก็ต้องอดไปก่อนค่ะ รู้สึกว่าแฟนก็เงียบกริบเลยนะคะ ไม่ได้ลงไปดูแกเหมือนกัน ปกติถ้าแกมีอาการดีแกก็จะขึ้นมาหาเราเรื่อยนะคะ วันนี้น่าจะแย่แล้วเดี๋ยวนั่งสักพักนะคะ พอกินผักกาดกระป๋องดองเสร็จเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างค่ะ ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็จะไปดูแกนะคะ ว่าแกเป็นยังไงบ้างนะคะ เราลงไปเราต้องหาหน้ากากอนามัยปิดจมูกปิดปากเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่ว่าป้องกันตัวเราเองแล้วก็แกเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวขอกินผักกาดกระป๋องก่อนนะคะ รู้สึกว่าปากมันจืดมากเลย ปากจืดมากเลยค่ะ แต่ก็จมูกก็ยังได้กลิ่นลิ้นก็ยังได้รสชาติตามปกตินะคะ ที่เป็นสองสามวันที่ผ่านมานะคะ ก็ได้รสชาติอาหารปกตินะคะ ดูอาการต่อไปค่ะ หวังว่าคืนนี้จะไม่มีไข้หนักนะคะ เพิ่งลงไปทำกับข้าวมานะคะ อุตส่าห์พยุงร่างกายไปทำกับข้าวมานะคะ แล้วก็ อยากกินตำแครอทนะคะ ก่อนจะทำเสร็จก็ เหนื่อยล้าลมจับนะคะ ก็ไปทอดไก่นักเก็ตมา สิบกว่าชิ้นนะคะ แล้วก็ไปเอาน้ำแดงมาค่ะ น้ำแดงโซดามานะคะ รู้สึกอยากกินหวานๆ เย็นๆแต่ไข้จับนะคะ รู้สึกว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยก็ไข้ไข้หนักนะคะ แต่ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ คือมันตอนนี้ก็รู้สึกแน่นหน้าอก มันเหมือนปวดข้างหลัง แล้วก็เจ็บที่หน้าอกนะคะ ก็หายใจไม่คล่องก็ลมจับนะคะ ตอนตำแครอทเสร็จก็ลมจับ นั่งอยู่พื้นเลย ตะโกนให้แฟนหาน้ำแข็งมาใส่ น้ำหวานโซดานะคะ เพื่อที่จะดูดนิดหนึ่งให้ให้มีแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ ไปตำแครอทมานะคะ ตำแครอทมาใส่กระปุกมาไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าอยากกินเมื่อไหร่ก็จะกินนะคะ ทีนี้ก็ให้แฟนตรวจนะคะ ให้แฟนตรวจแล้วแกก็ ไม่มีเชื้อในร่างกายนะคะ ก็โชคดีไปนะคะ แกคงเป็นไข้หวัดธรรมดานะคะ แต่เพิ่งตรวจครั้งแรกนะคะ แกคงไม่ตรวจอีกแล้วนะคะ เพราะว่าแก ฝรั่งอ่ะดื้อ แกก็คงไม่ตรวจอีก แกตรวจไม่เจอแล้วก็คงตรวจครั้งเดียวแหละ เพราะแกรู้สึกว่าไม่ได้เป็น มีอาการหนักเหมือนเรานะคะ เรามีไข้อยู่เรื่อยๆนะ ทำกับข้าวมาก็ยัง ไม่หิวไม่ได้กินนะคะ ทำเอาไว้ เพื่อช่วงดึกๆก็อยากกินขึ้นมานะคะ จะได้ไม่ต้องลงไปนะ จะลงไปเฉพาะเวลาอยากเข้าห้องน้ำแค่นั้นนะคะ วันนี้กินเสร็จก็จะวัดไข้แล้วค่ะ กินเฉพาะแตงกวา เดี๋ยวเอาปรอทมาวัดไข้นะคะ เพราะว่า ช่วงบ่ายๆนี้รู้สึกว่าไข้ขึ้น พยายามจะนอนให้หลับก็หลับบ้างตื่นบ้างนะคะ เอามาวัดไข้กันดีกว่าค่ะว่าอุณหภูมิในร่างกายจะเท่าไหร่นะคะ ยังมีไข้อยู่นะคะ สามสิบแปดจุดสาม นะคะ ตัวก็เท่ากับ ของเมื่อวานค่ะ ก็ยังมีไข้อยู่นิดนึงนะคะ ยังมีไข้อยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ไข้ไม่หนักเท่า ไม่หนักกว่านี้ก็ดีแล้วนะคะ แต่เราก็ต้อง คอยวัดอุณหภูมิ วัดไข้ในร่างกายเรื่อยๆนะคะ ดูอาหารที่เราได้มานะคะ มีนักเก็ตนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ โอ้ยสงสารเจ้าของเด้ เนี่ยค่ะ อาหารคนป่วยนะ ไม่มีแรงจะทำอะไรแล้ว ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ กว่าจะทำเสร็จก็เป็นลมนะ ใจสั่น หน้ามืดวิงเวียนนะคะ ได้มาแค่นี้มาเก็บไว้กินรอบดึกนะคะ เวลาหิวนะคะ ก็ น้ำแดงโซดาเนี่ยรู้สึกว่า มันอยากกินนะคะ ตัวร้อนๆแล้วก็อยากกินอะไรหวานๆเย็นๆนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่กินเยอะนะคะ กินนิดเดียวพอนะคะ กินเสร็จก็จะกินยานอนแล้วค่ะ หลับไม่หลับก็ขอให้เอนหลังนะคะ อาการปวดหัวจะได้คลายลงนะ หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ กินนักเก็ตแป๊บหนึ่งจ้า แล้วจะมาอัปเดตให้ฟังต่อไปนะคะ ว่าอาการเราจะดีขึ้นวันไหนนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าลิ้นยังรับรสได้ปกตินะคะ คอยดูว่ากี่วัน ผ่านไปลิ้นเราจะ รับรสชาติหรือไม่รับรสชาติในวันต่อๆไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังต่อไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ